วิทยุ มอ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมเปิดตำราตั้งวงสนทนาในชุมชนวิชาการ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชุมชนวิชาการทางเพจ Facebook สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ PSU Broadcast สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 MHz กับสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับดิฉัน อังกาบการกรนะคะ กับหลากหลายข้อมูลทางด้าน IT ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังใน episode นี้กันค่ะ คุณผู้ฟังคะ ใน episode นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องแอปพลิเคชัน หรือแพลตฟอร์มชนิดหนึ่งค่ะ ที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อยู่ไม่น้อยเลยนะคะ โดยแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มชนิดนี้ที่ว่านี้ค่ะ เขาก็จะมีความสามารถที่จะเป็นเครื่องมือในการเชื่อมเว็บไซต์ และบริการให้สามารถทำงานร่วมกันได้ตามเงื่อนไข ในตามความต้องการของผู้ใช้ หรือผู้ดูแลระบบที่ได้สร้างเงื่อนไขในการทำงานแต่ละบริการค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่ว่านี้นะคะ นอกจากที่เขาจะสามารถควบคุมการทำงานต่างๆได้แล้วค่ะ เขาเองนะคะก็ยังสามารถทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันต่างๆอีกมากมายได้ด้วยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ แอปพลิเคชันที่ว่านี้ค่ะ ที่เขาจะสามารถควบคุมการทำงานได้แล้วนะคะ ตัวเขาเองค่ะ ก็ยังสามารถทำการแจ้งเตือนให้กับเราได้ในทันทีได้ด้วยล่ะค่ะ และในวันนี้ค่ะในช่วงชุมชนวิชาการนะคะ ของ episode นี้ค่ะ ดิฉันนะคะก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะดิฉันค่ะก็ได้รับเกียรติจากพี่ชายที่น่ารักแห่งสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ มาร่วมพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวข้อมูลทางด้านไอทีให้กับรายการใน episode นี้กันด้วยค่ะ และในโอกาสนี้นะคะดิฉันค่ะก็ขอต้อนรับพี่ชายที่น่ารักค่ะ พี่สำริด ฤทธิภักดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สำริดคะ
สวัสดีครับน้องแอมครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสำหรับพี่สำริด ฤทธิภักดีนะคะ ปัจจุบันค่ะเป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์นะคะ แห่งสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะค่ะ ค่ะพี่สำริดคะจาก ต้นรายการนะคะที่เมื่อสักครู่น้องได้เกริ่นไว้นะคะว่า วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องแอปพลิเคชัน หรือแพลตฟอร์ม ชนิดหนึ่งที่เขา มีเขาเรียกว่ามีประโยชน์อยู่ไม่น้อยในปัจจุบันนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะอยากจะให้พี่สำริดนะคะช่วยแนะนำแล้วก็เฉลยให้ฟังค่ะว่าโปรแกรมที่กล่าวถึงนี้ชื่อว่าโปรแกรมอะไร และก็เขามีคุณสมบัติ หรือมีประโยชน์อย่างไรในการใช้งานค่ะ
ครับน้องแอมครับท่านผู้ฟังครับ โดยปกติแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีการใช้โซเชียลมีเดียนะครับรวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆมากมายนะครับ อย่างเช่นเราใช้ในเรื่องของ Google Form นะครับในการรับสมัครนะครับหรือใช้ในเรื่องของ Line นะครับที่เป็นการแจ้งเตือนนะครับรวมถึง การใช้งาน Facebook นะครับการใช้งาน Google Calendar หรือว่า service ต่างๆนะครับ แม้กระทั่งอุปกรณ์ที่เป็น IoT นะครับหรือ
ค่ะ
กล้องวงจรปิดนะครับรวมถึงเรื่องของ Storage ที่เป็น พวกการเก็บข้อมูลนะครับบนคลาวด์บน Storage ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในส่วนปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันมีการพัฒนาขึ้นมา อย่างรวดเร็วนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เราจะต้องเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็ ใช้งาน ในเรื่องของภาษาต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับ
อืมค่ะ
แต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับ โปรแกรมตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า IFTTT นะครับหรือที่เรา เรียกกันอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือ if this then that นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็น โปรแกรม ชนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะใช้งานนะครับ อยู่ใน เว็บไซต์นะครับอยู่ทั้งบนเว็บไซต์แล้วก็อยู่ทั้งแอปที่เป็น iOS หรือว่า Android นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยลักษณะของคุณสมบัตินะครับของ IFTTT เนี่ย สามารถเชื่อมโยงกับ service ต่างๆที่ผมได้กล่าวไปนะครับจะเชื่อมโยงกับ Facebook นะครับเชื่อมโยงกับ Google Form Google Sheets หรือว่า Google Calendar หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตรงนี้สามารถทำให้เราเนี่ย ใช้งานนะครับตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการได้นะครับ
อืมค่ะ ในตัวคุณสมบัติของตัวแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าโปรแกรม IFTTT ที่ว่านี้นะคะ ตรงนี้ค่ะอยากจะให้พี่สำลิดช่วยยกตัวอย่างในเรื่องของการมาเชื่อมโยงกับ service ที่พี่ได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยค่ะว่าแนวทางในการใช้งานนะคะมันจะออกมาในรูปแบบไหนล่ะคะพี่
ครับในส่วนของ ตัวอย่างนะครับจริงๆแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ที่พี่ทำเรื่องของการแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับยกตัวอย่างนะครับกว่าจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์เนี่ยพี่ก็ต้องใช้ ภาษานะครับต่างๆนะครับนำมาประยุกต์นำมาเขียน coding นะครับ แล้วก็ นำมาใช้งานนะครับกว่าจะเสร็จเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับ
ค่ะ
บางครั้งก็อาจจะเสียเวลาเนื่องจากว่าเขียนไปแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับก็ต้องทดสอบไปนะครับ
อืม ค่ะ
จนสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ในตัว IFTTT เนี่ยนะครับ วิธีการเนี่ยมันง่ายมากเลยครับถ้าเราจะเชื่อมสมมุติว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้ Google Form กันเยอะนะครับในเรื่องของการรับสมัครในเรื่องของการทำแบบสอบถาม
ค่ะ
survey ต่างๆนะครับ
ค่ะ
รวมถึงอยากจะทราบ คำถามคำตอบนะครับหรือข้อคิดเห็นต่างๆเนี่ยเราก็ใช้ Google Form ซึ่งมันสะดวกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันก็ฟรีด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าใน Google Form เนี่ยเมื่อเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี response นะครับบอกเรานะครับว่า ผลลัพธ์เป็นยังไงอะไรยังไงมีการกรอกข้อมูลมา
อ๋อค่ะ
นะครับ ในตัว service ตัวหนึ่งของ IFTTT เนี่ยมันสามารถเชื่อมโยง ไปยัง
อืม
Line ได้นะครับที่เป็น Notify นะครับ
โอ้ ค่ะ
ตรงนี้เราสามารถรู้ได้เลยว่าเมื่อมีการ insert ข้อมูลเข้ามาหรือว่า บันทึกข้อมูลเข้ามาเนี่ยให้สามารถส่งนะครับข้อความที่เรากำหนด
ค่ะ อืม
นะครับหรือ field ที่เรากำหนดเนี่ย นะครับมายัง Line นะครับหรือ
อืม
โทเค็นที่เราระบุไว้นะครับตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ว่าเราจะต้องการให้ส่งถึงใครนะครับหรือกลุ่มไหน
อืม ค่ะ
ตรงนี้เราก็จะทราบข้อมูลนะครับที่เป็นลักษณะของ real time นะครับ
โอ้ค่ะ
แต่อาจจะ delay นิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์
ค่ะ
ส่วนการประยุกต์ใช้เนี่ย ผมใช้ ในเรื่องของการประชุมนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยผมก็จะมีการ
ค่ะ
ประชุมเนี่ยผมก็จะ มี calendar อยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ในส่วน calendar ผมเนี่ยผมก็เอา IFTTT มาเชื่อมนะครับโดยการ ให้มันแจ้งเตือนนะครับว่าวันนี้
ค่ะ
to do list นะครับผมมีอะไรที่ต้องทำบ้างนะครับ
อ๋อค่ะ
งานที่ผมจะต้องทำมีอะไรบ้างนะครับรวมถึงวันนี้ผมจะต้องทำอะไรนะครับประชุมเรื่องอะไรนะครับก็แจ้งเตือนมานะครับ อีกหลายๆส่วนนะครับแม้กระทั่งวงจรปิดนะครับที่ผมใช้อยู่ที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
นะครับผ่านตัวซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า EVIS นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ผมก็สามารถเชื่อมโยงโดยการที่จะดูการ alert จากกล้องนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วให้แจ้งเตือนผ่านไลน์ผมนะครับว่า
โอ้
มีการ emotion ที่มีการเคลื่อนไหวนะครับในตำแหน่งที่ผมระบุไว้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
นี้ก็เป็น security อย่างหนึ่งนะครับของ
อืม
service ของ IFTTT นะครับ
อืมค่ะ พอเรามาฟังในเรื่องของคุณสมบัติของแพลตฟอร์มหรือโปรแกรม IFTTT ตรงนี้นะคะก็จะรู้สึกถึงความเขามีความมหัศจรรย์นะคะที่จะช่วยในเรื่องของเชื่อมโยงตัวเว็บตัวหนึ่งกับบริการอย่างเช่นการแจ้งเตือนทางไลน์ใช่ไหมคะตรงนี้น่าสนใจอย่างมากเลยนะคะตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังทางบ้านได้ฟังแล้วรู้สึกมีความสนใจที่อยากจะลองใช้งานตัวโปรแกรมเหล่านี้ค่ะ ในเบื้องต้นนะคะสำหรับของผู้ที่จะเริ่มต้นใช้งานเนี่ยจะต้องมีการเตรียมข้อมูลหรือว่าเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ในส่วนหนึ่งนะครับก็เราคงจะต้องไป register หรือว่าสมัครนะครับในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า
ค่ะ
ifttt.com นะครับถ้าเราใช้งาน
ค่ะ
บนเว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้โดยการเข้าไปสมัครนะครับอาจจะใช้ Account ที่เรา sign in ด้วย Google นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีในเรื่องของ sign in ด้วย Account อื่นอีกนะครับ
ค่ะ
เมื่อเรา sign in เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถสร้างนะครับ ตัว Service นะครับที่เราจะเชื่อมโยงได้นะครับ
ค่ะ
ผมเรียนเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ฟังแล้วก็น้องแอมก็คือว่าจริงๆแล้วมันยังสามารถเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ IoT นะครับ
อืม
หรือจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดปิด Wi-Fi นะครับเรื่องของการ
ค่ะ
เช็คในเรื่องของพยากรณ์อากาศหรือว่า service ต่างๆที่มีมากมายเล้ยของ
โอ
IFTTT นะครับที่มีมาให้
ค่ะ
นะครับตรงนี้ข้อสำคัญคือมันฟรีนะครับ
ค่ะ
แต่ในส่วนของฟรีเนี่ยก็จะใช้ได้ในส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังใช้ได้นะครับก็ถือว่าในงานที่ไม่มากนะครับเราก็ยังสามารถใช้งานตรงนี้ได้นะครับแต่ในกรณีที่เราจะใช้งานที่มัน
อืม
ใหญ่โตมากกว่านี้นะครับหรือว่าเป็น
ค่ะ
business นะครับเป็นองค์กรนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็อาจจะต้องมี license ซึ่งจะต้องมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับแต่ก็ไม่แพงมากนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วสุดท้ายนี้แล้วค่ะอยากจะให้พี่สำลิดนะคะอยากจะฝากข้อคิดอะไรถึงท่านผู้ฟังนะคะเกี่ยวกับการใช้งานไอทีในปัจจุบันเหมือนในตอนนี้เราที่เรากำลังพูดถึงโปรแกรมตัวนี้ที่มีความมหัศจรรย์ในเรื่องของการเชื่อมโยงในเรื่องของ IoT ก็ดีนะคะมาเชื่อมกับตัวแอปพลิเคชัน LINE ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้ค่ะอยากจะให้พี่สำลิดช่วยแนะนำในเรื่อง how to การใช้งานหรือฝากข้อคิดในตรงนี้ค่ะ
ครับ ในส่วนของ ข้อคิดนะครับผมก็มองว่านะครับปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยมันค่อนข้างกระโดดไปเร็วนะครับ
ค่ะ
จากอะไรที่เราเคยจะต้อง เขียนด้วยภาษาต่างๆนะครับปัจจุบันเนี่ยมันมีการ build นะครับมาเป็นเว็บนะครับเป็น back end นะครับแล้วก็ให้เราใช้โดยเป็น
ค่ะ
tool ต่างๆนะครับในเครื่องมือต่างๆก็ทำให้เราใช้งานได้สะดวกนะครับลดเวลานะครับในการที่เราจะจัดสร้างนะครับนวัตกรรมหรือว่าสร้างโปรเจกต์ที่เราจะนำมาประยุกต์นะครับใช้กับองค์กรหรือว่าช่วยในงานของเราให้มันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าผมมองว่าการเรียนรู้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ผมนำมาพูดให้ท่านผู้ฟังกับน้องแอมวันนี้เนี่ยผมก็มองว่า อย่างน้อยเรามาแนะนำนะครับส่วนหนึ่งนะครับถึงบางท่านอาจจะเคยใช้แล้วนะครับแล้วก็อาจจะเป็น
ค่ะ
expert ทาง IFTTT นะครับมากกว่าผมแต่ว่าหลายๆท่านก็ยังไม่เคยใช้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็คิดว่าก็คงจะทำให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้มีโลกทัศน์นะครับแล้วก็มีไอเดียนะครับที่จะนำมาใช้งานแล้วก็ปรับปรุงงานของตัวเองได้นะครับก็ยินดีที่จะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอบคำถามแล้วก็ให้คำปรึกษากับท่านผู้ฟังนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อมูลในเรื่องของการใช้งานแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า IFTTT ที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าการที่เราได้หยิบแพลตฟอร์มหรือโปรแกรมเหล่านี้นะคะมาใช้งานแล้วก็ นำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการใช้งานที่หลากหลายของเรานะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าการนำ IT เนี่ย เขาจะช่วยทำให้เรามีชีวิตประจำวันในการใช้งานที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สามารถใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นด้วยนะคะค่ะและสุดท้ายนี้แล้วค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพี่สำริด ฤทธิภักดีนะคะในวันนี้นะคะที่ ได้ให้เกียรติมาพูดคุยแนะนำเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านไอทีในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้ฟังแล้วก็ขอบคุณน้องแอมนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะในช่วงสุดท้ายของ episode นี้ค่ะดิฉันนะคะก็มีข้อมูลประชาสัมพันธ์มาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกันด้วยค่ะนั่นก็คือสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้เปิดให้บริการอบรมคอมพิวเตอร์ค่ะโดยสำนักนะคะได้เปิดอบรมคอมพิวเตอร์ที่หลากหลายหลักสูตรเลยค่ะโดยทางเรานะคะได้เปิดอบรมคอมพิวเตอร์เป็นประจำทุกเดือนค่ะและในวันนี้นะคะทุกท่านค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายการหลักสูตรฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2564 ได้แล้วนะคะโดยในตอนนี้นะคะรายการหลักสูตรของเราค่ะก็ได้เปิดฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบหรือโปรแกรม Zoom นะคะซึ่งสำหรับท่านที่สนใจค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายการหลักสูตรฝึกอบรมต่างๆนะคะได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่เว็บไซต์ diis.psu.ac.th นะคะหรือทางเพจ Facebook ค่ะใช้ชื่อว่าสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ และสำหรับในบริการอบรมของสำนักนี้นะคะที่นี่นะคะเราก็ยังมีบริการจัดกลุ่มฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ให้เป็นหมู่คณะทั้งในและนอกสถานที่ค่ะหรือว่าจะจัดกลุ่มอบรมนะคะของท่านในรูปแบบออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะสอบถามหรือปรึกษากับทางเราได้นะคะ อีกทั้งในตรงนี้ค่ะทางสำนักนะคะเราก็สามารถออกแบบแล้วก็พัฒนาหลักสูตรคอมพิวเตอร์ตามความต้องการของท่านได้ด้วยค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังนะคะ ที่สนใจในบริการนะคะแล้วก็ประสงค์ที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะสอบถามหรือปรึกษาเกี่ยวกับการฝึกอบรมได้นะคะ ให้ติดต่อมาได้ที่สำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ074 282 106 07428 2109 และ 07428 2115 ค่ะ ค่ะสำหรับข้อมูลที่ดีๆที่มีประโยชน์ทางด้านไอทีเหล่านี้นะคะที่จะมาพูดคุยแนะนำมาฝากทุกท่านนะคะก็จะมาพบกันได้ทางสถานีวิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ FM88 MHz เพจ Facebook สถานีวิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ PSUBroadcast นะคะกับสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะดิฉันค่ะแล้วก็พี่สำลิดนะคะต้องลาไปก่อนกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ